สวัสดีครับผมก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับภารกิจในการสำรวจพื้นที่ในยังสถานที่ต่างๆที่มีเรื่องเล่ามีประวัติมีตำนานที่น่าสนใจวันนี้นะครับผมมาอยู่ที่ในยังวัดซับชะอมในยังตำบลขุนโขลนอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีนะ พื้นที่บริเวณตรงนี้นะคือเข้ามาจอดในพื้นที่บริเวณ ข้างในวัดละก็เป็นจุดที่ไม่ต้องขึ้นเขาไม่ต้องอะไรเลยแต่จุดที่เซอร์ไพรส์มากๆอย่างหนึ่งเลยคือ พอมาถึงแล้วเนี่ย ผมปรากฏว่าผมเจอถ้ำอยู่เยอะมาก คือด้วยความที่เขาลูกเนี้ยนี่ก็จุดหนึ่งแล้วนี่ก็จุดหนึ่งอันนี้ก็จุดหนึ่ง โอ้มีถ้ำอยู่เยอะเยอะเยอะมากเลยจริงๆก็เลยเซอร์ไพรส์อย่างหนึ่งตรงที่ว่าผมจะไปสำรวจที่ไหนก่อนดีแต่ดูจากลักษณะของพื้นที่คร่าวๆแล้วก็เป็นถ้ำที่มันเป็นโพรงตื้นๆนะแต่ก็มีอยู่จุดหนึ่งที่มันสำคัญเลยก็คือเป็นจุดที่ มีเป็นเหมือนความเชื่ออย่างเรื่องราวของพญานาคเข้ามาเกี่ยวข้องวันนี้ก็เลยเป็นการมาตามรอยในสถานที่ที่มีเรื่องราวของความเชื่อแล้วก็มีความเป็นธรรมชาติมากๆนะวัดแห่งนี้เป็นวัดที่สงบนะก็ดูบรรยากาศตรงนี้ก็คือ ร่มรื่นมาในช่วงเย็นๆแบบนี้คือแบบเงียบสงบดี อันนี้ก็คือเก็บบรรยากาศโดยรอบๆให้ดูก่อนซึ่ง ผมจอดเนี่ยจอดมอเตอร์ไซค์เอาไว้ตรงนี้ง่ายๆเลย อันนี้บริเวณเขาซึ่งมันอยู่ ใกล้ๆกับบริเวณจุดที่มันเป็นเหมืองระเบิดภูเขาเหมือนกันนะ แต่อย่างนี้ว่าเขาลูกนี้คือยังคงรักษาพื้นที่เอาไว้ได้ไม่ให้โดน พื้นที่โดนระเบิดไป เอาล่ะเดี๋ยวมาสำรวจ ผมเริ่มจากตรงนี้ก่อนละกันน่าจะเป็นสุดทางแล้วแหละซึ่ง ที่เห็นเด่นๆตรงนี้นะเป็นเจดีย์ ไม่แน่ใจว่าเป็นเจดีย์อะไร ตรงนี้ผมยังไม่ได้เดินมาดูนะก็ ไม่รู้ว่ามันมีพื้นที่ถ้ำที่มัน เป็นยังไงบ้าง อ๋อมันก็เป็นแค่ถ้ำตื้นๆเหมือนกันนะ ซึ่ง ดูจากบริเวณตรงนี้แล้วก็ มีองค์พระพุทธรูปอยู่ ตรงนี้ก็เป็น โพรงใต้ภูเขาซึ่ง ก็ไม่ได้เป็น เส้นทางที่มันได้เข้าไปลึกอะไรอีกนะ บริเวณที่เป็นถ้ำพญานาคอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะผม เองเห็นคร่าวๆแล้ว แต่ลองมาดูฝั่งนี้ก่อนเพราะว่าฝั่งนี้มันก็มีถ้ำเหมือนกันนะ เป็นวัดเดียวที่มีถ้ำแบบ เรียงกันเลย ตรงนี้เป็นเจดีย์อะไรหนอ อ๋อเจดีย์อัฐิโอเคไม่มีอะไร อุ้ย ตกใจนะเห็น มีรูปเป็นผมนึกว่าคนยืนอยู่เป็นรูปปั้น ยืนอยู่บริเวณ ปากทางเข้าถ้ำตรงนี้นะ เฮ้ยเริ่มน่าสนใจขึ้นมาแล้วทำไมถึงมีรูปปั้นอยู่อะ โอ้โหนี่พระพุทธรูปเก่ามาก รูปปั้นอะไรเฮ้ยข้างหลังเป็นประตูแต่ประตูเขาปิดแล้วอะ น่าจะเป็นห้องเก็บของของพระท่านนะก็โอเค ไม่เข้าไปรบกวนแล้วกัน ขออนุญาตนะครับ ก็ข้างในมีพระพุทธรูปอยู่แหละมีพระสังฆจายมี แต่ว่าเขาปิดเอาไว้เข้าไม่ได้ โอ้แต่เห็นรูปปั้นแล้วตอนแรกตกใจจริง ก็ โอเคนะตรงบริเวณนี้นะเข้าไม่ได้แต่ก็ มีช็อตตกใจอยู่บ้างโอเคเดี๋ยว ต้องเดินย้อนกลับไปเนาะตรงฝั่งนี้มันเป็น เขาเจดีย์พวกโกฏพวก ที่เป็นเหมือนป่าช้าก็เลย ไม่น่ามีอะไรที่ ต้องสำรวจนะตรงนี้ก็เหมือนกัน เป็นเจดีย์อัฐิของชาวบ้าน เดี๋ยวไปโฟกัสกันที่บริเวณของ ถ้ำพญานาคกันดีกว่า เนี่ยบริเวณวัดร่มรื่นมากเลยอะซึ่ง ถือว่าเป็นวัดที่ มีการพัฒนาพื้นที่ไปเยอะมากเลยนะมี สิ่งก่อสร้างอย่างพวกอุโบสถหรือพวก อาคารต่างๆอยู่เยอะเลยนะโอ้ต้นนี้ต้นใหญ่มาก แผ่กิ่งก้านได้แบบ สวยงาม เดี๋ยวต้องไล่มาดูริมภูเขาอยู่ดี ภูเขาลูกขนาดกลางๆนะ แต่อย่างที่บอกว่า ริมเส้นทางเนี่ยเป็นแบบเส้นทางถ้ำแบบ ต่อกันเลย ตรงนี้ก็เป็นโพรง แต่ว่า ก็ไม่ได้เป็นทางเข้าอะไรนะ มาถึงตรงนี้แล้วก็ เนี่ยตัน เป็นลักษณะของซอกหินมากกว่า ไม่ได้มีอะไรที่จุดนี้ ไล่ไปเป็นจุดๆนะ บริเวณตรงนี้ก็เป็น โพรงถ้ำเข้ามาอีกเหมือนกัน อยู่ใกล้กับบริเวณศาลที่ผมเลือกจอดรถไว้ตรงบริเวณนี้ก็คือมาบอกกล่าวทำความเคารพต่อศาลด้วย ด้านในนี้มีองค์พระพุทธรูปที่ ประดิษฐานอยู่นะ เป็น นี่ มีคำท้าคาถาบูชาของ เจ้าปู่ศรีสุทโธ พญานาคราชนะซึ่งมันมีความเชื่อในเรื่องของพญานาคที่พื้นที่แห่งนี้ด้วย ก็เป็นหนึ่งถ้ำที่ ตรงนี้มันเป็นแค่โพรงเล็กๆนะยังไม่ถึงบริเวณถ้ำพญานาคที่ผมกล่าวไว้ แต่ด้านในก็ถือว่าอากาศเย็นอยู่นะ เนี่ยแล้วก็มี รูปปั้นพญานาคอยู่ด้านนอกด้วย ตรงนี้ก็เป็นโพรงเหมือนกันเนี่ย แต่เข้ามาแล้วก็ ตัน มันจะเป็นโพรงตื้นๆแค่นี้เองก็เลย มันไม่ได้มีจุดอะไรที่เป็นจุดโฟกัสนะ ก็ดู ลักษณะของพื้นที่ภายในที่ มีลวดลายของธรรมชาติคร่าวๆประมาณนี้ เอาละมาถึงจุด อีกจุดหนึ่ง ตรงนี้เป็นศาลนะซึ่ง ต้องให้ความเคารพสถานที่เหมือนเดิมนะ บรรยากาศในพื้นที่โอ้โหในตรงนี้ สวยมากเลยเนี่ย ภูเขาตรงนี้มันตัดกันแล้วก็มีต้นไม้แซม ว้าวตรงนี้ ธรรมชาติมาก ตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่มี ว้าวตรงนี้ผมเห็นเป็น หินประกายเพชรอยู่นะ โอ้ตรงนี้จะดูลึกกว่าหน่อย มีความกว้างกว่า บริเวณที่สำรวจมาตอนแรกแล้วก็มี หินประกายเพชรให้เห็นอยู่นะเนี่ย ส่องแสงระยิบระยับอยู่ตรงบริเวณผนังถ้ำ ซึ่ง โอเคดูแบบนี้ยังถือว่ามีความเป็นธรรมชาติอยู่นะ เฮ้ยข้างใน เหมือนเข้ามาอ๋อเดี๋ยวนะ คือด้านข้างมันเป็น ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นทางเชื่อมนะเดา ไว้ก่อน อ่ะเดี๋ยวลองมาดู ขออนุญาตนะครับ โอ้โหตรงนี้ ถ้ำใหญ่มาก นี่ มีรูปปั้นพญานาคตรงนี้ด้วย ว้าวแต่ตรงนี้คือ พอเข้ามาตรงนี้เป็นโถงเบ้อเร่อเลยอะ มีลวดลายของหินแปลกๆให้เราได้เห็นอยู่นะ ตรงนี้ผมมองเป็นเหมือนปลาเลย นี่นะจากทางเข้าตรงนี้ อุ้ยอ๋อองค์พระ ใช่ไหม ใช่จริงด้วย นี่ตรงนี้มันเป็นทางเชื่อมทะลุกันโอเค เข้าใจละมันทะลุกันได้ นี่นะเส้นทางของพื้นที่ภายในถ้ำมันยังเป็น ถ้ำธรรมชาติที่ ใหญ่ใหญ่เลยแหละ แล้วก็มีเรื่องราวความเชื่อของพญานาคอย่างที่กล่าวไว้ซึ่ง ก็เน้นในเรื่องของการให้ความเคารพสถานที่เหมือนเดิมนะ ลวดลายหินเขาดูแบบ เนี่ยยังมี ความชื้นยังมีร่องรอยบางจุดนะที่เหมือนจะ เป็นหินที่สามารถ เป็นหินงอกได้เหมือนเดิมอะ โอ้ถือว่าเป็นถ้ำที่เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะคือ ด้วยความที่มันมีโพรงถ้ำอยู่หลายจุดแล้วก็เป็นจุดที่มันทะลุกันมาได้เนี่ย เข้าทางนี้ออกทางนี้หรือเข้าทางนี้ออกทางนี้ได้ ด้านบนนี้ก็มีปากปล่องถ้ำ เดี๋ยวลองดูด้านบนคร่าวๆ แต่ลวดลายตรงนี้สวยมากเลย นี่หินพระปาง ตรงบริเวณนี้ รูปทรงแบบพระปางเลยนะ ข้างบนนี้ก็ขึ้นมาได้ประมาณหนึ่งนะแล้วก็ตัน ส่วนด้านบนนี้ก็โห ไม่ไหวนะปีนในระดับนี้ ซึ่งถ้าตรงนี้ปิดไฟปุ๊บก็ มองเห็นอยู่ ว่าเป็นแสงที่มันส่อง ลอดมาจากบริเวณตรงนี้นะ สวยสวยที่นี่ เสียดายแค่ว่าหินงอกหินย้อยอาจจะมีไม่เยอะมากแต่ก็คือ ธรรมชาติยังคง มีลวดลาย ให้เราเห็นอยู่นะ โอเคเดี๋ยวไป ปิดท้ายที่บริเวณตรง เส้นทางเข้าหลักนะที่เป็น จุดของบันไดพญานาค ทางเดินตรงนี้ก็ต้องระวัง ในระดับหนึ่งนะเพราะว่า เส้นทางมันเป็นหิน ลื่นๆ เรียบร้อยนะ กิ้งคโลลงมา ลื่นมาก ฝุ่นฟุ้งเลย โอ้ย ขออนุญาตนะครับ กิ้งแบบนี้สำหรับผมถือว่าไม่ดีเท่าไหร่นะ แต่ว่าถ้าไม่บาดเจ็บก็โอเคมองว่าตัวเอง ก็ เซฟตัวเองในระดับหนึ่ง ได้ อันนี้ผมออกมาในทางปกติแล้วนะก็ เดี๋ยวจะลองย้อนไปดูว่าถ้าทางเข้ามันจะเป็นยังไง ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะเป็นองค์พระพุทธรูป โอ้ยผมปิดไฟทำไม นี่นะผมออกมาในทางปกติที่เข้ามาในตอนแรกก่อนนะ ก็เดี๋ยว ถ้าเดินมาตรงนี้ตรงข้างๆบริเวณศาลนี้ ก็จะไปเจอกับเส้นทางที่เป็น ถ้ำพญานาค ก็คือถ้ำที่สำรวจเมื่อกี้แหละมัน ทะลุเชื่อมถึงกัน ต้องระวังหมานะ มันมีหมาที่ ตามผมอยู่ โอเคตรงบริเวณนี้อย่างที่กล่าวไว้ เป็นทางเข้าถ้ำพญานาค ซึ่ง ดูขลังอะ ให้ความรู้สึกว่าดูขลัง ตรงนี้มีชุดไทยอยู่ด้วยนะ เหมือนจะมีความเชื่อ แต่ว่าจุดที่ให้โฟกัสก็คือโถงตรงนี้แหละที่มี พระพุทธรูปอยู่ เฮ้ยตรงนี้คืออะไรอะ ตรงนี้แปลกดีอะ เป็นลวดลายสีขาวๆ ลวดลายเขาดูแปลกตานะที่เนี้ย มีหลายจุดที่ เป็นธรรมชาติแล้วก็ ให้ความรู้สึกขลังอะอย่างองค์พระพุทธรูปนี่ ดูขลังมากเลย เนี่ยมีองค์พระที่เรียงรายอยู่ซึ่ง ให้ความรู้สึกที่แบบ สงบ บวกกับความขลัง แล้วก็อย่างที่กล่าวเมื่อกี้คือถ้าเกิด ทะลุไปก็คือจะเป็นเส้นทางที่ไปสำรวจแล้วผมไปเลื่อนเมื่อกี้นะ เดินมาด้านหลังเนี่ย ซึ่งเมื่อกี้เราก็สำรวจไปเรียบร้อย ลื่นไปหนึ่งที ก็โอเคนะกับ เส้นทางในการสำรวจถ้ำพญานาคในวันนี้ซึ่ง เรียกว่า ความเป็นธรรมชาติสวยความขลังความสงบความเป็น สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ก็ ให้บรรยากาศที่ครบถ้วนนะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ธรรมชาติที่ มีโอกาสก็ อยากให้ลองตามรอยมาเที่ยวกันนะครับผมเพราะทุกที่มีเรื่องเล่ารอให้เรามาสำรวจยังไงฝากกดติดตามกดไลค์แล้วก็เข้าไปชมกับภารกิจอื่นๆภายในช่องคารวะได้นะครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ